มาดูครับลากมาเนียนๆก่อน โอ้ทุกคน ไม่โดนครับดูอีกทีครับ ไม้นี้แหละ นี่รกสักนิดแต่ว่า ซึ่งรกแต่ถ้าว่าย่างตัวไม่ปลาด ไอ้ยอลุดย่อนซ้าย
จริงเหรอ
อืม แค่ไม่เต็มที่ เอ้เบ็ดไม่ได้เปิดที่
อืม
ไอ้ยาย่อนซ้ายเท็ด
ซ้ำๆก่อน
อืมสักทีเลยนะ
อืม
โอเคถ้าว่าแต่งตัวกัดแน่นอน ผมมันแคบไว้ออกลากให้ออกมาข้างนอกมันยังซ้ำเลย เลย ไม่ไม่เคย มาดูตรงนี้สวยมาก มันมีหญ้าอ่อนๆด้วยครับ ลากมาช้าๆมาเนียนๆนะไม่ต้องลากเร็วครับ ต้องลากเร็วครับ ไอ้เชี่ย มันตบตอนไหนวะ มันตบเลยดึงเลยอ่ะ เบ็ดเบ็ดไม่เปิดทีครับทุกคน จะไปดูกันดิว่ามันจะซ้ำอีกหรือเปล่า เนี่ยเคาะมาช้าๆครับลากมันเนียนๆนะ ถ้ามีตัวมันจะดูดเลย เหมือนในหญ้านะมันจะตวัดกัดเลย มันจะกัดอีกหรือเปล่าวะ เคาะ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 มาครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปดูร่องต่อไปครับทุกคน มาดูครับร่องนี้เดี๋ยวปล่อยไว้นิดนึง มาดูร่องนี้ครับ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างสวยแต่มันมีไอ้พวกตะไคร่น้ำนิดนึงครับ มันทำให้เหยื่อ action เสีย เดี๋ยวแต่ยังไงก็ลองดูครับ ว่าจะ มีตัวหรือเปล่า ต้องลากมาเนียนๆนะครับ เดี๋ยวใบหลิวมันจะติดตะไคร้อะ แต่ถ้ามีตัวไม่พลาดครับ เนี่ย action เหยื่อเอียงไปเลย ก็ส่วนมาก มันจะไปพันกับ ไอ้ลูกหมุนครับนะทำให้ใบหลิวตีน้ำไม่ได้ครับ เดี๋ยวซ้ำอีกทีครับ นี่ก็เดินรอบทางโน้นนะ นี่คือป่ายังอยู่ในหลุม คิดนั่น
ไม่
นั่นนะ ไม่ค่อยงานเสียง งานนี้ติดแข้งดูเลยอันนี้ เหนียว
หน้าปลองกันนะ
อืม อืมฟัง ไปลงลงแล้วนะ
อืม
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ อืม หลากเนียนๆก่อนครับ ตรงนี้พอเล่นได้ ถ้ามีตัวโน่นนี่ ดูดในโน่น ถึงยากมากๆพวกนี้อาจจะต้องจำไล่ไม้ครับพี่ นี่ เล่นตรงกลางที่ว่า ปลามันกัดง่ายๆก่อน ถึงถ้าไม่มีสักข้ามหมายนี่ก็คือ
ใช่ไหม
อืม <laughs> ถ้าว่าที่หมายไม่กัดก็คือ
เออห้าไม้แล้ว
ห้าหมาย เนี่ยเติมออกข้างๆครับเพื่อเอาปลาอยู่นอนครบ แต่มันก็ไม่เสมอไปครับ แต่พวกนี้มีตัวแน่นอนแต่แต่นะต้องขยันยำสักนิดครับผม ว่างปลามันจะออกมา เพราะเนื้อมันสร้าง action ได้ไม่มาก เพราะหญ้ามันเยอะครับ คิวเด็ดครับคิวเด็ดครับคิวเด็ดครับ คิวเด็ดครับ คิวเด็ดครับ อืม นี่ครับ กบจาก คิวเด็ด แซด วันนะผม ในตัวนี้ไซส์ประมาณสี่ขีดได้ครับผม นะโอเคฝากไว้ด้วยครับผมจากคิวเด็ด อืม ตัวเล็กมากเดียว นี่คิวเดสเดี๋ยวไปดูร่องสวนครับ หมายแรกจะมีตัวหรือเปล่าครับผม น้ำลงหมดแล้วครับตอนนี้ น้ำแห้ง มาดูครับลากมาเนียนๆก่อน ลากมาเนียนๆก่อน โอ้ทุกคน ไม่โดนครับ ดูอีกทีครับ มันกัดอยู่บนใบบัวครับเมื่อกี้ ไม้นี้แหละ โคตรใหญ่ ตัวใหญ่มากทุกคน ลมหมอ แน่นอน นี่ครับ โคตรใหญ่เลยทุกคน กัดกบยางคิวเดสครับผม นี่ จอปันเจี๊ยบทุกคน ไซส์คิดดูนี่ เท่าศอก ศอกหนึ่งเลยครับ ตัวนี้น่าจะประมาณแปดเก้าขีด หรือว่าเกือบจะเกือบจะถึงโลครับทุกคน นะโอเคฝากไว้ด้วยครับกบยางคิวเดส มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ครับอ๋อไม่ทัน ไม่ทันได้เลี้ยงกัดก็เลยครับ แต่ตัวเล็กครับ อืม อันนี้ไม่ไล่ครับไม่ไล่ ไอ้เจ้า